บ้านเราไฟเยอะแบบนี้เราปิดไฟยังไง Hey Google turn off living room light. Hey Google turn on living room light. เพียงแค่นี้เราก็สามารถเปิดไฟทุกดวงได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยในห้อง living ของผมเนี่ยทั้งหมดมีทั้งหมด 13 ดวงนะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถควบคุมผ่าน Google ได้ด้วยนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ ควบคุม Google ได้ หรือจะควบคุมเป็นดวงๆก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจัดซีนได้เลยนะครับ อย่างของผมจะเซตไว้ที่ Relax นะครับ แล้วก็กดปุ๊บ มันก็จะเหลือไฟอยู่แค่จุดนี้ จุดนี้ก็จะ dim นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ เอาไว้นั่งทำงานตอนที่เราต้องการที่จะผ่อนคลายได้ ถ้าเราต้องการเปิดหมด เราก็สามารถเซตได้นะครับ ซึ่งเราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ หรือว่าสั่งงานผ่านแอปก็ได้นะครับ ในแอปก็จะมีให้เราเลือกเปิดเป็นดวงๆได้เลย หรือแม้กระทั่งพวกนี้นะครับ เราเปิดแล้วเราก็สามารถที่จะ dim มันได้ ให้มันสว่างกว่านี้หน่อย หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนสีของมัน เพราะฉะนั้นห้องเราจะมีหลายรูปแบบมากๆนะครับ ในการจัดไฟแบบนี้ เราสามารถเลือกสีได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก Google Home นะครับ หรือว่าจะสามารถเลือกสีจากแอป Wiz ก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับผม เดี๋ยวปรับให้ดูเป็นสีม่วง บ้านของเราก็จะกลายเป็นผับย่อมๆแล้วนะครับ จริงๆที่ทำออกมา ถ้าถามผม ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นเฉพาะจุดนะครับ ไม่ใช่ทั้งห้องแบบนี้ ซึ่งจุดนี้เป็นสีม่วง จุดนี้เป็นสีส้มอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถจัดได้หมดนะ หรือแม้กระทั่งจะเติมแบบนี้เข้าไปในภาพ ก็ยังดู cozy อยู่ ถ้าเราอยู่ไฟแบบนี้แล้วเราเบื่อแล้ว เราอยากเป็นสีฟ้า อันนี้เป็นสีชมพูเนาะ อันนี้สีส้ม สีเขียว สีเหลือง ก็ได้หมดทุกสีนะครับ Change living room light to 3000K ไฟก็จะเปลี่ยนสีกลับมาเลยนะครับ เป็น 3000K นะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากเราเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนความสว่างได้ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ไฟที่เลือกสีที่เราต้องการได้นะครับ ทั้งความสว่างหรือแม้กระทั่งสีสันของมันนะ จริงๆผมค่อนข้างแนะนำหลอดตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ดู หลอดตัวนี้มีชื่อว่า Wiz นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ จะบอกว่าหลอดตัวนี้เนี่ยคุ้มมากๆเลย อันเนี้ยหนึ่งกล่องมันได้ 3 หลอดนะครับผม แล้วก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่น อันนี้ไปกดดูกันเอาเอง แต่จะบอกว่าตั้งแต่ใช้มาจะบอกว่ายี่ห้อนี้ผมประทับใจที่สุดนะ ในราคาที่มันไม่ได้แพงด้วยอะสมมติว่าเราไปซื้อหลอดไฟมาเป็น 9 วัตต์ทั้งคู่ เราเปิดมันก็ได้แค่ 9 วัตต์ 2 อัน แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีแบบนี้ มันจะทำให้เราสามารถที่จะ select ได้ว่า เอ้ย ถ้าอันนี้สว่างน้อยลง แล้วอันนี้สว่างเท่านี้ล่ะ มุมนี้จะออกมาสวยอย่างที่เราต้องการไหม และแน่นอนเวลาที่ผมจะออกไปข้างนอก ผมจะพูดแค่ว่า Hey Google turn off living room light เราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งปิดไฟทีละดวงอย่างที่เราเคยทำผมจะมีตั้งโหมดหนึ่งที่ผมใช้ตลอดเลยก็คือโหมด sleep เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเมื่อผมกด นี่นะครับ กดปุ๊บผมเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ผมกด sleep ปั๊บ จะเหลือแค่ตรงนั้นแหละ แต่ว่าห้องจะมืดหมด จะสว่างแค่ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อผมกดโหมด sleep ตามที่ผมให้ดู นอกนั้นไฟทุกดวงจะปิดหมดนะครับ เวลาที่ผมนอนเนี่ยผมจะต้องมีแสงไฟสักนิดนึง นั่นหมายความว่าถ้าผมจะนอน ผมจะต้องลุกขึ้นมาปิดทุกดวง เพื่อจะให้เหลือแค่นี้ เลยได้หลอดไฟนี้มาช่วยชีวิตว่าเวลาที่เราง่วง เราก็สามารถปิดทุกอย่างได้เลยนะครับ โดยการที่เรากดแค่ปุ่มเดียว 1 2 3 เข้าโหมด sleep ครับ สั่งซื้อตามไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ และแน่นอนเวลาเราโดนถามว่า